ฮัลโหล
คุณมาหาใครครับ
มาหาใคร ก็มาหาลูกพาปะดิ เขาให้ผมมารับเขาไปกินข้าว
เดี๋ยวก่อน คุณพลับพลาไม่อยู่นะครับ
หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่า เขาออกไปข้างนอกนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาออกไปไหน เพราะเขาไม่ได้บอก
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมบอกแล้วไง ว่าคุณพลับพลาไม่อยู่
งั้นผมก็ รอเขาในห้องนี้แล้วกัน เดี๋ยวเขากลับมาใช่ไหม
คุณ ผมว่าคุณออกไปรอข้างนอกดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ ฮะ คุณมีปัญหาอะไร
นี่มันห้องทำงานส่วนตัวของคุณพลับพลานะ คุณไม่มีสิทธิ์อยู่ในห้องนี้ ถ้าเจ้าของห้องไม่อนุญาต
ลูกพับอ่ะ เขาไม่ว่าอะไรฉันหรอก ฉันกับเขาอะ อยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปี เตียงก็นอนเตียงเดียวกันมาละ นี่แค่ฉันเข้ามานั่งรอเขาในที่ทำงาน ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย
คุณหมายความว่าอะไร
ก็หมายความว่ากูเป็นผัวเขาไง แล้วการที่กู ซึ่งเป็นผัวเขาจะมานั่งรอเมียของกูเนี่ย ในห้องทำงานของเมียกู มันก็คือสิทธิ์ของกู เข้าใจปะเนี่ย ฮะ แต่กูก็ เข้าใจเหมือนกันนะเว้ย ว่า เป็นหมาเนี่ยมันก็ต้องเห่านะ เห่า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 ฮะ แต่มันก็ควรเรียนรู้ไว้ด้วย ว่าใครเป็นใคร อย่าเห่าให้มันพร่ำเพรื่อนะ เอาเอาเอา
สุบรรณนี่ไป สุบรรณ ออกไปทำงานของเราให้เสร็จ ไป เดี๋ยวฉันโทรบอกคุณพับพลาให้ค่ะว่าคุณมาหา นี่ คุณไปมีเรื่องเขาทำไม
ก็คุณดูแม่งพูดดิ ผมไม่ต่อยปากมันก็บุญแค่ไหนละ
ใจเย็นๆ มีสติหน่อย
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป